สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับปูเป้นะคะ วันนี้ปูเป้จะมาพาทำความรู้จักกับตัว MG สาม หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ นะคะ Two Tone Sunroof นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เรามาดูส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลย ด้านหน้าของเรานะคะ เป็นกระจังหน้าแบบดีไซน์ใหม่นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ และ Daytime Running Light นะคะ ปูเป้พาไปดูในส่วนของด้านข้าง ด้านข้างของเรา อันนี้ก็จะมาพร้อมล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหก นิ้ว กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมไฟเลี้ยว เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ อันนี้ภายในนะคะ ตัวนี้เป็นระบบ central lock นะคะ ล็อกอัตโนมัติแล้วก็พร้อม speed lock นะคะ แล้วก็ปรับกระจกทั้งสี่ด้าน อ่า อันนี้ก็จะเป็นช่องแอร์แบบ Jet Turbine ปุ่มปรับกระจกมองข้างค่ะ แล้วก็ปรับไฟหน้าสูงต่ำนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ หน้าจอสีสัมผัสขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ พร้อมกล้องมองหลัง แอร์ตัวนี้ปรับอากาศแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สี่ speed เบาะของเราก็เป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้ช่องเก็บสัมภาระ มาในส่วนของด้านบนไฟส่องห้องโดยสาร แล้วก็ตัวเปิดปิดซันรูฟนะคะ มาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายนะคะ เบาะตัวนี้เป็นพำนักพิงพับได้ หกสิบสี่สิบ นะคะ นี่ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ให้มันดูเยอะมากขึ้น แล้วก็มีระบบป้องกันเด็กเปิดประตูแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะคะ จะอยู่ด้านข้างประตู แล้วตัวนี้ก็รองรับ อี แปดห้า นะคะ ถังน้ำมันบรรจุ สี่สิบห้า ลิตร ฝาท้ายเปิดแบบแมนนวลนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแผงบังสายตาห้องสัมภาระด้านท้าย อันนี้ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ขนาดความจุ สองร้อยแปดสิบห้า ลิตร อันนี้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ อ่า แล้วคันนี้ราคานะคะ จะขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนงวดปกติอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวด แต่วันนี้ของเราก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ให้ลูกค้าผ่อนสบายๆเลยนะคะ แค่ สองพัน บาทถึงสิ้นปี ส่วนที่เหลือทางปูเป้จะออกให้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงสามารถ อ่า inbox หรือติดต่อโทรมาหาปูเป้ได้เลย แล้วคันนี้เลขไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ สองหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเอง ปูเป้ได้พาชมรถแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือรถของเรานะคะ ยังมีการรับประกัน ซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าลูกค้าซื้อคืนอ่าซื้อรถกับเราไปแล้วนะคะ แล้วตรวจพบเจอว่ารถของเราชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่ไม่แท้นะคะ เรารับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วของเราก็ยังมีรับประกันช่วงล่าง แอร์เกียร์เฟืองท้ายนะคะ ฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่เราย้ำย้ำย้ำกับลูกค้าเลยนะคะ ว่าเราฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่แล้วของเราก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ไว้บริการลูกค้าทั่วประเทศ น้ำมันหมด ยางแตก แบตหมดอย่างนี้นะคะ หรือลูกค้าเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดไว้ เรามีบริการ รถยกรถสไลด์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เราดีลไว้กับบริษัท W Smart นะคะ จะมี call center คอยรับสายลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อรถกับเราไปแล้ว แล้วเกิดเสียอยู่ในระหว่างอายุรับประกัน เรามีการรับประกันชดเชยรายได้ให้กับลูกค้าจ่ายเป็นรายวันให้ด้วยนะคะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ของเราก็จัดและจองไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าไม่ต้องกลัวถูกยึดเงินจอง เพราะเราไม่ได้ใช้เงินจองอ่าแล้วในส่วนของรถคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ไหม ถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ลูกค้าที่เคยผ่อนบัตร ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะคะ ตรงทุกงวดไม่มีล่าช้านะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลย และในส่วนของลูกค้าที่เป็นข้าราชการรัฐวิรัฐวิสาหกิจ พนักงานโรงงาน พนักงานบริษัทที่รับสลิปเงินเดือนนะคะ ลูกค้าขอให้มี รายได้เป็นสองเท่าของค่างวดนะคะ ก็ฟรีไปได้ฟรีดาวน์ไปได้เลย หรือลูกค้าที่รายได้ไม่พอก็สามารถกู้ร่วมได้นะคะ มาในส่วนของลูกค้าที่ค้าขายนะคะ เครดิตเครดิตใสๆเลยที่ค้าขายผู้รับเหมา ขับแท็กซี่ หรือขับวินต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ คือ อ่าลูกค้า อาจจะมีดาวอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ มาในส่วนของลูกค้านะคะที่ถามเข้ามามากๆเลยนะคะ ว่าลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ออกรถได้ไหมคือตอนนี้ของเรานะคะจะยังไม่รับนะคะ อ่าคืออ่าในส่วนนี้ก็คือปูเป้ได้ให้ข้อมูลครบแล้วนะคะ วันนี้ปูเป้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ หรือถ้าลูกค้าสนใจฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปได้นะคะ หรือติดต่อมาที่ ปูเป้เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สาม สาม แปด นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ